อันนี้แหลกท้ายนะครับของ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย เราจะติดเข้ากับเบาะเดิมนะครับ จะวางเบาะเดิมได้ลงพอดีนะครับ คว่ำลง ยึดน็อตกับของเดิมนะฮะ เอา เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับเสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปในร่องเสร็จปุ๊บเราจะมีแหวนรองอยู่ด้านในนี้นะครับ เอาแหวนรองเข้าไปนะครับ อืม แล้วก็จะมีน็อต หกเหลี่ยมมีไม่ใช้ล่ะ เอาพอก่อนประคองไว้ก่อนข้างหนึ่งเอาข้างเดียวประคองไว้ก่อน ได้ยังข้างนั้นเข้ายังขันเข้าไปกุ๊กขันเข้าไป อ่าโอเค พอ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 ประคองเฉยๆเสร็จปุ๊บไปเอาไอ้ไอ้แหลกข้างมาไม่ต้องไม่ต้อง อ่าเราจะใส่น็อตยาวเป็นตัวนี้น่าจะสี่สิบห้า อ่าใส่เข้าไป อ่าประกบน็อตด้านหลังไว้ก่อน อืม นี่นะครับจะมีน็อตยึดตรงนี้ยาวเข้าไปข้างล่าง ยาวทะลุทะลุเข้าไป สำหรับตัวที่มีแหลกข้างจะมีหูตัวนี้ให้นะครับ มีตัวหูตัวหูตัวนี้ให้ ไปติดสำหรับแหลกข้างแหลกข้างก็สามารถติดกับพวก ถังน้ำมันได้นะครับถังน้ำมันสำรองได้ก็คือยึดน็อตสี่รูนี้ได้เลย นะฮะ แหลกน้ำหนักได้ ยี่สิบกิโลนะครับ รวมน้ำหนักบรรทุกรวมปี๊บนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะประกอบเพิ่ม อีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับขันน็อตติดตรงนี้นะครับ อ่ะขันเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อย ใส่ตัวคาดท้ายเข้าไป มันจะมีตัวคาดท้ายอย่างนี้นะครับ เอาขันให้แน่นขันให้แน่นขันให้แน่นอย่าใช้มือขัน อ่าโอเค ไป เดี๋ยวรอติดปี๊บด้วยนะ